เซียวจ้าน ปรมาจารย์ลัทธิมารสุดทน ซาแซงคลั่งรักคุกคามหนักคลั่งรักจนสุดทน มีประเด็นอีกแล้วสำหรับเหตุการณ์ที่ศิลปินดาราชื่อดังของจีน ถูกคุกคามจากเหล่าซาแซง แฟนคลับคลั่งศิลปินเกินขอบเขต โดยมักมีพฤติกรรมในลักษณะของการแอบติดตามหรือลุกล้ำความเป็นส่วนตัวด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งการกระทำเหล่านี้มักจะสร้างความกระอักกระอ่วนใจให้กับเหล่าซุปตาอยู่บ่อยๆ ล่าสุดคืนวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาพระเอกหนุ่มเซียวจ้าน จากปรมาจารย์ลัทธิมารเพิ่งจะเจอเจอมาหมาดๆโดยเหตุการณ์ที่ว่านั้นเกิดขึ้นในช่วงที่เซียวจ้าน กลับไปพักที่โรงแรมหลังจากการถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่ แหล่งข่าวเปิดเผยว่าซาแซงคุกคามพระเอกคนดัง ด้วยการไล่ตามรถเคาะประตูห้องแอบฟัง และที่ร้ายแรงที่สุดคือการจงใจใส่รหัสประตูผิดหลายครั้งทำให้เปิดล็อกห้องพักไม่ได้ทั้งชั้น ส่งผลให้ทั้งตัวเซียวจ้านและทีมงานเองไม่สามารถเข้าห้องพักได้ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เจ้าตัวรู้สึกหมดความอดทนจริงๆ จนถึงกับโพสต์เตือนระบุว่า ตัวผมได้เคยพูดไปแล้วในปี สองพันสิบหก ผมหวังว่าพวกเราจะเจอกันแค่ในงานที่จัดอย่างเป็นทางการ ได้โปรดอย่าตามมาที่กองถ่าย หรือตามผมทั้งทางรถยนต์หรือบนเครื่องบินอีกเลย การที่พวกคุณไล่ตามหรือจงใจที่จะชะลอรถของพวกเราบนทางด่วนนั้น เป็นสิ่งที่อันตรายมาก อย่าเคาะประตูกลางดึก แอบฟังอยู่ที่หน้าประตูห้องผม อย่ามาล้อมที่โรงแรมอีกทั้งเมื่อวาน ยังมีเหตุการณ์ที่มีคนจงใจป้อนรหัสผ่านประตูผิดหลายครั้ง ทำให้เปิดล็อกไม่ได้ทั้งชั้น และไม่สามารถกลับไปพักผ่อนที่ห้องได้ สิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อการทำงานของผม และทีมงานเป็นอย่างมาก หวังว่าทุกคนจะกลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง และทำมันให้ดีนะครับ